สวัสดีครับเช้านี้เราจะไป วัดนะครับ ทอดกฐินครับ มอไซค์มาเลยไป
เปิดแล้วเหรอเนี่ย
เปิดแล้ว
ไปเรื่อยๆเหรอ
เออ ขึ้นรถไปครับ ไปวัด ในหมู่บ้านครับ ในหมู่บ้านบ้านอัมพรครับไปขึ้นรถกัน ฟังจนคุ้นหูว่าธาตุฝุ่น กิจกรรมก็จะมีการลำนะครับ ก็จะมีนางรำ นางรำมาเยอะนะครับ เตรียมรำนี่ก็จะมี โรงทานนะครับเดี๋ยวเราลงก่อนไป
ผิวนวลโอ้ยคนสวยแต่ผิวนวล ผิวสีนวลด้วยนะมีสีด้วยมีสีมีนวลด้วยครับผมเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทนี่ขนาดมองข้างๆเนี่ยผมก็รู้แล้ว ข้าวเหนียวหมูลีโอ้มาจากกรุงเทพนะเนี่ยคนฝากซองมาจากกรุงเทพคุณอ้าเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ นางสุภาพัฒน์
เออ
อ่อนผิว
ลงทานสำหรับประธาน
หนึ่งร้อยบาทอ้าวนี่มาจากไหนครับผม โอ้ข้างบ้านผมก็บ้านอัมพรแล้วสินะ <laughs> หมู่บ้านอัมพรนะครับอ่าอ่าคุณไกรไกรกรมั้งครับ อ่านามสกุลแล้วครับ อ๋ออ่านะแล้วก็นะคุณพรหมพรสุนาริศนะครับหมู่บ้านอัมพรเราใกล้ๆนี่เองนะครับ อ่ามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีของวัดท่าขุนเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทสาธุ
เอาสาธุขอให้คุณพี่ใจดีเหมือนพระเวสสันดรขอให้ได้รับพรสิบประการเหมือนนางบุษดีขอให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขาขอให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรขอให้มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะ
อ่า โอ้ท่านผอมาแล้วท่านผอมาแล้ว
สา
อ้าว
ธุสาธุ
แข็งแรง เดี๋ยว โมไซค์มาหน่อย อันบ่าย
สองร้อยบาท
ฮัลโหล
ชุมชนเนี่ยมาจากวัดสารพานิมิต นิมิตเฮาเพิ่นมาร่วมทำบุญวันที่สิบเนี่ยก็สิต่อจากวัดสารพานนะครับเด้อมาบอกชื่อบอกเสียงเด้อ
อ้าว เตรียมตัวกล่าวถวายสังฆทานเด้อ
มาเป็นเจ้าภาพทอดยอดบุญกฐิน
ว่านะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลงทานนะครับเด้อลงทานใครมาแล้วขอให้มาแจ้งด้วยเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมสัมพุทธัสสะ
บอกญาติโยม
อิมานิมะยัง ภันเต
ชื่ออะไร
ภัตตานิ
เอ่อคุณแจ่มจันทร์
สะปะริวารานิ
วันที
ภิกขุสังฆัสสะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับคุณแม่
โอโณชะยามะ
แจ่มจันทร์ วันทีนะครับ
สาธุโนภันเต
จากชุมชนวัดสารพานิมิตรนะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
กฐินของเรา
ภัตตานิ
สองยอด
สะปะริวารานิ
เ
ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง
คุณแม่วิภาพร
หิตายะ
โย
สุขายะ
วัดสารพานิมิตรเป็นจำนวน
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจร
สิามร้อยบาท
ญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สาธุ อนุโมทนาด้วย
ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้
โอ้
เพื่อประโยชน์
ชุมชนบ้านโพนบกครับมาแล้วชุมชนบ้านโพนบก
และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่ท่านคุณสุรชัย
สิ้นกาลนานเทอญ
คุณสุรชัยบ้านโพนบกอ่าแล้วก็คุณ
เพิ่นเอาลงไปข้างล่าง
กิติกุลอ่า
สาธุสาธุอนุโมทามิ
คุณ นางสาวอัมพร คุณรจนา
กรวดน้ำรับพรเด้อ
เออ ก็ คุณ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง
ยุวา คุณยา คุณ จรัสศรี
เปตานังอุปกปติ
ก็คุณสุรพล
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
ชุมชนบ้านหัวบกมาแล้วครับ
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
อาจารย์ใจดีสังขวณิช
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
บ้าน
วินา
เป็นจำนวน
ศ
สองร้อยบาท
ตุมา เตภวัตวันต
อาจารย์ใจ
รายโย สุขี
ทิพพงศ์
ที
และครอบครัว
ขา ยุโก
บ้านหนองจานป่า
ภ วะอภิวา
ตำบล ทุ่งตาลอำเภอ
ท นาสี ลิส
บริจาคมา
เน จังวุ
ห้าร้อยบาท
ธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ
คุณแม่
ทันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเว นัสสัพพสังฆา นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสธรรม
ขบวนแห่กฐินวัดธาตุฝุ่นนะครับ วันนี้วันที่สามพฤศจิกายนโดยนำโดยคณะนางรำที่สวยที่สุดในจังหวัดนครพนม ครับขึ้นอ้อย่อขึ้นอ้อนะครับไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนลำนะครับเนาะ พร้อมแล้วก็ไป โยโย
เอาแม่ลูกน้องเอา โอ้ยชื่นใจจริงๆวันนี้พุทธเทวดา นางฟ้านางสวรรค์ ได้เสด็จลงมายังวัดธาตุฝุ่นของเรา โอ้ยพ่อคุณแม่คุณเอ้ยนี่แหละบวรพระพุทธศาสนาของเรา ที่จะเกิดมา เพราะอาศัยแรงศรัทธา จากพ่อแม่พี่น้องสาสนิกชน ผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน และทุกครอบครัว อาเชิญเลยจ้า สนุกในสายบุญจริงๆด้วยพ่อคุณเลย ขอชื่นใจ ของเรา แต่รับรองในวันข้างหน้าเรามาใหม่ สายบุญสมเลย นางสาวของเรา โอ้ย นางฟ้าของเรา ด้วยกันทุกคน โอ้ยชื่นใจเนาะ อ๋อ นี่ละสวรรค์เบื้องบนก็จะเล็งเห็นเลย เอาเชิญเลยเชิญเลยจ้าโอ้ยหน้าตานางฟ้าของเราเนาะ โอ้ยชื่นใจชื่นใจ นี่แหละนางฟ้านางสวรรค์ของเรา ก็ได้เสด็จมาช่วยกัน โอ้ย รับน้ำมนต์ด้วยเนาะรับน้ำมนต์ด้วยเนาะ เชิญเลยจ้าเชิญ เออ แม่สนุกสนุกเชิญสนุกในสายบุญเชิญเชิญ เชิญเชิญ เชิญ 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 อ้าว อ้าวเชิญเลยโอ้โหหน้าตาแจ่มใส นี่ละนี่ละสายบุญของเรานะถูกต้องถูกต้องสายบุญของเราจะเป็นคนรับน้ำมนต์นะว่า รับน้ำมนต์จากพระคุณเจ้าเลยนะเราได้ นิมนต์พระคุณเจ้าเกจิอาจารย์ก็มาตักพรมน้ำมนต์ให้พวกเราเนาะ ทั้งหลายเนาะเขาก็จะ รับกุศลจากเราด้วย มีความสุขความเจริญ รับน้ำมนต์ด้วยเนาะโอ้ยชื่นใจ สุขสลาเลยลูกนะ ไปเลยไปสุขสลาไปเลย เชิญเลยลูก เดี๋ยวจะเจ้าถวายกฐินกัน เชิญเลยลูกเชิญเลย รับคนเราขึ้นบนนู้นเลยนะลูกนะ
ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะครับ เชิญครับ
เด็กหญิงพิญญาดา
ขอกราบนมัสการท่านพระครู
หา
กิติปุญญาคมเจ้าวาดวัดทัดสูง
นะครับน้องคุณพ่อ ได้มาร่วมต่อยอด
และพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง
ในพระ
และเรียน
สองร้อยบาทไม่ว่าจะเป็นวัดพระอินทร์แดง
ประธานเทวาภูสถาน พี่น้อง ปทุมธานีรังสิตสะพานใหม่ และท่าน
ในปีนี้เป็นจำนวนเงินอีกสองร้อยบาทขออนุ
บุรพาจารย์ครับเรียนเชิญครับ
คุณนพนิต นะครับ รถเก่งออกสี่สี่สามแดงขยับรถให้หน่อยเลยครับเด้อ
มายังพันเต วิสุวิสุรัตนาคายาทุติยัมปิมายังพันเต วิสุวิสุรัตนาคายา ติสรเนนะรัตนาคายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
ทิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นการถวาย ผ้ากฐินนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานเทวาภูมิสถานนะครับไตรเอกนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ เชิญด้านหน้าเลยนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ และเรียนเชิญนะครับ คุณรสคนจำปาศรี บริษัทวิทยาอิเล็กทริกเซ็นเตอร์นะครับ นายพิสุทธิ์ ภูสกุลพิสุทธิ์ภูสกุลพร้อมครอบครัวนะครับ ภูโค้งยงนะครับไตรรองที่หนึ่งนะครับไตรรองที่สอง ขออนุญาตเรียนเชิญ นางสาวประภัสราจำปาศรี นายปรเมศดรประเมศทุลารำนะครับ ครับ นะครับตั้งนะโมพร้อมกันนะครับสุภาพพร้อมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกระผมขออนุญาตเป็นผู้กล่าวนำนะครับขออนุญาตว่าตามนะครับอิมังมะยังพันเต สะปริวารัง กฐินะ จีวรทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวา อิมินา ทุเสนะ กฐินัง วัฏฐุระตุ อัมหากัง ทีฆะระตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงกรานกฐินนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ครับ ขอเรียนเชิญเชิญทั้งสามก็ได้ถวายนะครับ จัดให้พระคุณเจ้ากรานกฐินก่อนนะครับ
อ่าตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคณะกฐิน เทวาภูมิสถานพร้อมด้วยลูกหลานคุณแม่เพชรรัตน์จำปาศรีและสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้เฉพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่า พระภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น พระภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระครูกิติบุญญาคม เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สันทสัญญาสาธุการะขึ้นพร้อมกันเทอญ
ครับสำหรับท่านที่มีต้นนะครับ ก็นำถวายได้เลยนะครับ
ปัจจัยถวายตามหมายเลขที่มอบไว้ให้นะครับเด้อ
ภาษาในห้วงไตรมาสนะครับ สามารถรับผ้ากฐินและรานกฐินได้ เนื่องจากในสมัยพุทธกาลนั้นนะครับ ผ้าจีวรเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะครับ เมื่อได้มาแล้วก็เหมาะที่จะถวายเป็นของกลางแก่หมู่สงฆ์ เมื่อคณะสงฆ์หรือหมู่สงฆ์นะครับ ได้อุปโลกได้สมมติว่ารูปหนึ่งรูปใดเป็นผู้เหมาะผู้ควรนะครับ ที่จะซึ่งไม่จำกัดด้วยพรรษานะครับ พี่น้องจากปทุมธานีนะครับท่านมาไกลนะครับต่อยอดเยอะๆนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกัน ไม่ถึงนะครับท่านประสงค์จะต่อยอดนะครับให้ยกมือขึ้นนะครับกรรมการเรายินดีเดินไปนะครับเดินไปหาได้เลยนะครับท่านไม่ต้องเดินมานะครับอำนวยความสะดวก
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโล ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังกาเลทาตันติสปัญญาวทัญโย วิตมาชลากาเลนะทินังอริภมังคลังลา